วันนี้นะครับทุกคนผมมีงาน Front End นะครับมาให้ทุกคนเนี่ยได้ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับก็มักจะมีหลายๆคนนะครับที่อยากจะได้วิธีการหรือว่าแนวทางในการฝึกเรื่องของ Front End นะครับว่าเราจะฝึกยังไงก่อนที่เราจะไปทำงานหรือว่าไปรับงานจริงๆนะครับเพื่อให้เราเนี่ยมีความมั่นใจขึ้นมานะอ่าวันนี้ก็เลยจะพาทุกคนมาดูงานตรงนี้นะครับอันนี้คือเรียกได้ว่าเป็นงานจริงๆเลยนะครับเป็นดีไซน์จริงๆที่อยากให้ทุกคนเนี่ยลองเอาไปฝึกกันดูนะครับอ่ะมาดูกันเลยนะครับนี่นะฮะทุกคนนะตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น top สิบหก เว็บไซต์ของปี สองพันยี่สิบสี่ จากเว็บ Awards นะครับอ่านี่เดี๋ยวซูมออกมาให้ดูนี่ฮะโอ้โหแบบคือเนี่ยผมจะบอกว่ามันเป็นเว็บงานจริงๆนะอ่ามันเป็นดีไซน์จริงๆนะครับที่ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเอาไปฝึกในเรื่องของการเขียนโค้ด เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส JavaScript ได้นะครับทีนี้อ่ะเผื่อมีบางคนเนี่ยอาจจะสงสัยมีคำถามนะว่าแล้วใช้อ่าภาษาหรือว่า framework ตัวไหนในการทำแบบ Front End ดีนะครับอันนี้ผมจะบอกว่าแล้วแต่ทุกคนเลยนะครับอ่าคือผมอยากให้โจทย์ทุกคนที่อยากจะฝึกอย่างนี้นะว่าถ้าเกิดทุกคนอยากจะฝึกเป็นอ่า เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส JavaScript ก็สามารถใช้ได้นะครับแต่ใครอยากจะฝึกเป็นการใช้แบบพวก framework ต่างๆอ่ะไม่ว่าจะเป็น React เจ เอส Next.js Vue.js อะไรพวกนี้นะครับก็ทุกคนสามารถที่จะใช้เป็น framework พวกนั้นได้เนี่ยนะครับคือมาดูดีไซน์นะคือแบบคือมันสุดยอดมากนะเนี่ยนะครับรายละเอียดอะไรแบบดีมากนะเนี่ยนะฮะอ่าดูนะฮะคือผมไปเจอมานะแล้วก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้กับทุกคนนะครับเนี่ยคือมันเป็นงานที่แบบผมบอกเลยว่าเนี่ยถ้าทุกคนฝึกนะฮะจนหมดอ่าสิบหกเว็บเนี่ยคือทุกคนสามารถที่จะ up skill ในเรื่องของการเขียนแบบเขียนโค้ด เอช ที เอ็ม แอล หรือไม่ก็การใช้แบบพวก React Next.js อะไรพวกนี้ได้เลยนะครับนี่นะฮะอ่าซึ่งมันก็เป็นเนี่ยอ่าโจทย์ที่แบบเราสามารถเอาไปฝึกกันได้นะทีนี้นะครับมาพูดถึงวิธีการฝึกนะครับจริงๆมันก็คืออ่ะอย่างงานพวกเนี้ยนะครับอันนี้ผมต้องบอกก่อนเผื่อใครไม่เข้าใจนะว่างาน Front End เนี่ยมันทำยังไงนะครับจริงๆงาน Front End เนี่ยมันก็คือการเอาดีไซน์นะครับก็คือพวกเว็บดีไซน์พวกเนี้ยแล้วก็เอาไปเขียนให้เป็นหน้าเว็บนะครับที่เราสามารถกดคลิกอะไรได้นะครับเนี่ยอ่ายกตัวอย่างเช่นเนี่ยทุกคนก็มาเริ่มจาก template ตัวแรกเนาะนะครับววิธีการที่เราเนี่ยจะทำการแปลงดีไซน์ให้เป็นหน้าเว็บก็คืออันดับแรกเนี่ยทุกคนต้องมาสังเกตตรงนี้ก่อนนะครับว่าตรงไหนที่มันเป็นรูปภาพบ้างอ่าถ้าทุกคนมาดูอ่ะอย่างเช่นโลโก้ตรงเนี้ยทุกคนสามารถกด Control แล้วก็คลิกนะครับอ่าคลิกซ้ายปุ๊บเนี่ยแล้วมาที่ Export นะ อ่า แล้วก็เลือกเป็นอ่า พี เอ็น จี นะครับ แล้วก็ export logo light พี เอ็น จี นะครับ เนี่ย export มาปุ๊บ มันก็จะได้เป็นไฟล์โลโก้ตัวนี้ เราก็สามารถเปิดขึ้นมาเนี่ย เห็นไหม เราก็ได้เป็นโลโก้มาแล้วนะครับ ซึ่งเราก็สร้างโปรเจกต์สร้างอะไรขึ้นมา แล้วก็เอาตัวโลโก้ไปใช้ได้นะครับ นี่ คือผมจะบอกว่าเรามาดูก่อนว่าตรงไหนเป็นรูปภาพแล้วเราก็เซฟนะครับ หรือว่า export เมื่อกี้ที่ผมทำให้ทุกคนดูนะครับ เนี่ย เนี่ยพวกนี้นะ ถ้ามาดูอ่ะด้านบนมีแค่โลโก้นะ นอกนั้นอย่างเช่นไอ้พวกเนี้ย พวก gradient อะไรพวกเนี้ย ทุกคนสามารถทำด้วย ซี เอส เอส ได้นะครับ อ่า ด้านล่างตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะ นี่มาถึงด้านล่างตรงนี้ก็คือจะมีรูปภาพตรงนี้นะครับ ทุกคนก็เซฟนะครับ อ่ะ สามารถดับเบิลคลิกเข้ามาทีละกลุ่มได้ทีละชั้นได้นะครับ เนี่ยก็ลองเข้ามาเลือกดู เห็นไหมเนี่ย ก็มาที่ export นะครับ เราสามารถที่จะ preview ได้นะ ว่ามันเป็นภาพตัวนี้หรือเปล่า เห็นไหมฮะ อ่า เดี๋ยวผมลองดับเบิลคลิก อ่ะ ถ้าดับเบิลคลิกมาเข้ามาอีกเนี่ย มันก็จะเป็นกลุ่มตัวนี้นะ โอเค แต่ว่าเมื่อกี้นะครับ เราสามารถดับเบิลคลิก นี่เห็นไหม มันก็จะได้เป็นรูปภาพตัวนี้นะครับ อ่า ด้านล่างก็จะมีรูปภาพตรงนี้ อ่า เนี่ยนะครับ นี่รูปภาพพวกนี้ รวมไปถึง อ่ะ ทุกคนสังเกตนะ มันจะมีแบบว่าสีพื้นหลังตรงเนี้ยที่มันเหมือนเป็นแบบเบลอๆนะครับ อันเนี้ยจริงๆเราอาจจะทำนะครับ โดยการใช้เป็นรูปภาพตรงนี้ก็ได้นะ ทุกคนอาจจะต้องหาดู อ่ะ อย่างเช่นตรงนี้นะ เห็นไหมนะครับ เนี่ย อันนี้ก็เซฟเป็นรูปภาพก็ได้นะ นะครับ แล้วก็เอาไปทำเป็นพื้นหลังนะครับ นี่หรือว่าตรงนี้เนี่ยก็จะมีรูปภาพ นี่รูปภาพโลโก้อะไรพวกนี้นะ นะครับ อ่า เนี่ยเห็นไหมว่ามันก็จะมีนะครับ ส่วนที่เราจะต้องเซฟเป็นรูปภาพก่อนนะครับ นอกนั้นเนี่ยคือก็เขียนด้วย เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส ได้นะครับ อ่า ทีนี้มาดูเนี่ย เทมเพลตตัวต่อไปเห็นไหมว่ามันก็จะมีรูปภาพพวกนี้ เราก็เซฟ เนี่ยเห็นไหม ดับเบิลคลิกเข้ามาอีกนะฮะ อ่า เนี่ยเราก็ลองมาหาดูหรือจริงๆกด Control แล้วก็คลิกดูได้นะ มันก็จะเข้ามาเลือกที่ไอ้ element นะครับ หรือว่ารูปภาพตัวที่เราคลิกนะ เนี่ยนะครับผม แต่รู้สึกว่าตรงนี้มันจะมีเป็นพื้นหลัง จริงๆทุกคนต้องมาดูที่ layer ตรงนี้นะ เนี่ยนะครับผม อ่า เห็นไหมมันจะมี layer สองตัวเป็นรูปภาพ เราสามารถเลือกสองตัวนี้ได้นะ ก็คือกดคลิกตัวหนึ่งแล้วก็กด Control ค้างนะครับ เลือกอีกตัวหนึ่งแล้วก็มาที่ Export ลองมา เนี่ย เห็นไหมว่ามันจะมีนะครับ ให้เราสามารถ Export ได้นะครับ อ่า ซึ่งตรงนี้มันเป็น Export อ่า Layer สองตัวนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวเราลอง Export ดูนะ ปึ๊บ อ่า มันจะได้มาเป็นโฟลเดอร์แบบนี้นะครับ ลองกดเข้าไปดูเนี่ย มันจะได้เป็นรูปภาพสองรูปมา อ่ะ เราก็ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เอารูปภาพไปใช้ได้นะครับผม โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมอ่ะย่อมันเล็กลงนิดนึงเนี่ยนะครับ นอกนั้นก็เนี่ยพวกอ่ะอย่างเช่นปุ่มตัวเนี้ยอันนี้ทำด้วย ซี เอส เอส ได้นะครับผมอ่ารูปดาวพวกนี้ก็ทำอ่าใช้ไอคอนได้นะครับ โอเค แล้วก็นี่รูปภาพตรงเนี้ยเห็นไหมเราก็มาดูก่อนนะครับ ว่าตรงไหนมันมีรูปภาพเราก็เซฟก่อนนะฮะอ่าประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องฟอนต์จริงๆเนี่ยก็ทุกคนสามารถกด Control Click เหมือนเดิมนะอ่าแล้วก็ลอง Double Click มาเนี่ยลองมาชี้ที่ที่ฟอนต์ตรงนี้นะครับ เห็นไหมว่าเขาก็จะมีการใช้เป็นอ่าฟอนต์อินเตอร์นะครับ ส่วนตัวนี้ใช้เป็นอะไรอ่าใช้เป็นตัวนี้นะครับ covered by your grace นะครับเนี่ยเราก็สามารถมาดู font family อะไรได้จากตรงนี้นะนะครับ นี่ประมาณนี้นะเนี่ยเดี๋ยวผมมาดูมีเทมเพลตตัวไหนแบบน่าสนใจอ่าตัวนี้ครับ นี่เทมเพลตตัวที่สามเห็นไหมว่ามันก็จะมีลูกเล่นแบบอะไรแบบเนี้ยคือเนี่ยเวลาเราฝึกการทำงานอะไรพวกนี้ครับ เราจะได้ฝึกวิธีคิดนะ แล้วก็ฝึกวิธีการแก้ปัญหาว่าเราจะทำเนี่ยพวกลูกเล่นอะไรพวกนี้ยังไงนะครับ ทุกคนเนี่ยอ่าเราก็จะได้ฝึกคิดนะฮะฝึกทำประมาณนี้นะนะครับอ่าเดี๋ยวผมพามาดูนะครับเนี่ยมันก็จะมีบางเทมเพลตที่แบบสั้นๆก็มีเนี่ยนะฮะอย่างเช่นเว็บนี้ จริงๆอ่ะมันเป็นเว็บจริงๆนะอย่างที่ผมบอกนะฮะทุกคนอ่าสามารถ Copy ตรงนี้ลอง search ดูได้แบบเว็บจริงมันเป็นยังไงนะครับอ่ะแต่ว่ารู้สึกอ่าเขาก็เปลี่ยนดีไซน์ไปแล้วนะนะครับเออเดี๋ยวลองมาดูว่ามันมีเว็บเว็บไหนที่แบบเขายังใช้ดีไซน์เดิมอ่ะอย่างเช่นตัวนี้ Gravity Team ลองมา search ดูสิอ่าอันนี้เขายังใช้เป็นเทมเพลตเหมือนจะเหมือนตัวเดิมหรือเปล่าอ๋อแต่มีตัวนี้เพิ่มมานะครับแต่ว่าด้านบนยังเหมือนเดิมเนี่ยเราก็มาดูนะครับจากเว็บจริงๆได้อ่าเนี่ยว่าเขามีลูกเล่นอะไรประมาณไหนเนี่ยเห็นไหมเราก็สามารถเอาไปฝึกได้เนี่ยคือแบบดีมากนะครับเนี่ยมีสไลด์มีอะไรเงี้ยอ่าเนี่ยครับมีลูกเล่นแบบเวลาเมื่อกี้ผม scroll ลงมาปุ๊บก็จะค่อยๆปรากฏออกมาลองมาดูเว็บนี้บ้างนะครับ postpilot dot com เหมือนจะเปลี่ยนหรือเปล่าอืมเหมือนจะเปลี่ยนหน้าตานะครับโอเคนะเหมือนจะเปลี่ยนใช่ใช่เปลี่ยนนะฮะเว็บนี้เมื่อกี้ผมเปิดแล้วใช่ไหมอ่ะอ่าอะไรนะอ้าวยังไม่ได้เปิดโอเคจำผิดตัวนะฮะลองมาดูตัวนี้อ่าอันนี้ก็ยังใช้เป็นตัวเดิมนะครับนี่ใช้เป็นแบบดีไซน์เดิมเลยเห็นไหมมันก็จะมีลูกเล่นอะไรประมาณนี้เนี่ยเราก็มาดูตัวอย่างได้อ่าโอเคนะครับคือน่าสนใจมากเทมเพลตแต่ละตัวนะครับ เนี่ยอยากให้ทุกคนลองไปฝึกดูนะครับ เพราะว่าก็จะมีหลายคนเนี่ยมาขอคำแนะนำนะครับว่าถ้าเกิดผมอยากจะไปแบบเนี่ยทำงาน Front-End อะไรเงี้ยผมควรฝึกยังไงดีอะไรเงี้ยนะครับ ก็นี่แหละเรื่องอ่าสำคัญหลักๆ แรกๆนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือให้ทุกคนมาฝึกแบบแปลงดีไซน์ให้เป็นหน้าเว็บนะ จะใช้เทคโนโลยีอะไรก็ได้อย่างที่ผมบอกนะ ว่าถ้าทุกคนอยากฝึกเขียน เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส JavaScript อ่ะก็ใช้ได้ หรืออาจจะใช้เป็น React เจ เอส อ่ะสำหรับคนที่มีพื้นฐานแล้วนะครับ ก็สามารถใช้พวก library หรือว่า framework อะไรก็ได้นะนะครับ ก็ลองฝึกดูนะครับเนี่ยฝึกเขียนหน้าเว็บแล้วก็ทำ responsive เพิ่มลูกเล่นอะไรเข้าไปนะครับ เราก็จะได้ฝึกอะไรหลายอย่างมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับสำหรับตัว design file พวกนี้ไว้ให้ทุกคนนะครับ ก็สามารถกดเข้ามานะครับ แล้วก็ลองเอามาแกะโค้ดนะครับ จริงๆไม่ใช่แกะโค้ดสิ แกะดีไซน์แล้วก็เขียนเป็นโค้ดเป็นหน้าเว็บได้นะครับ โอเค ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ แล้วก็เป็นแนวทางดีๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะฝึก Front End นั่นเองนะครับ หากชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะฮะ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สำหรับใครนะครับที่อยากจะเป็นกำลังใจและอยากจะ support นะครับให้จารย์โอมเนี่ยได้ผลิตคอนเทนต์เนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับทุกคนก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกช่องได้นะครับเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้กับจารย์โอมได้นะครับผมก็หวังว่าทุกคนนะครับจะได้ประโยชน์ดีๆจากคอนเทนต์ที่จารย์โอมสร้างให้ทุกคนได้เรียนรู้กันนะครับผมแล้วเจอกันครับ